สวัสดีค่ะทุกคน เดี๋ยวเราจะมาดูวิธีการตัดต่อวิดีโอง่ายๆนะคะ โดยใช้โปรแกรม InShot นะคะ เข้าไปที่โปรแกรม InShot นะคะ หลังจากนั้นค่ะ เราก็มาเลือกในส่วนของวิดีโอนะคะ เลือกไซส์และขนาดวันนี้เราจะทำไซส์ขนาดที่1ต่อ1นะคะ คลิปวิดีโอเนี่ยเรามีอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยเราเลือกไปได้เลย เดี๋ยวสุจะเอาวิดีโอตัวที่เป็น 1 นาที 14 วินาทีนะคะ แล้วกดถูกค่ะ พอเลือกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ไซส์ที่เราได้มาวันนี้เนี่ยเป็นไซส์1ต่อ1นะ แต่วิดีโอเนี่ย เป็นแนวนอนนะคะวิดีโอเป็นแนวนอนนะ ถ้าเวลาเราโพสต์ลงไปค่ะ ถ้าเกิดเป็นวิดีโอเป็นแนวนอนเลยเนี่ย มันก็จะดูแบบว่าไม่มีอะไรใช่ไหมดูไม่ค่อยสวยงามนะคะ เราก็จะมาแต่งเติมกันนะคะ วิธีการเติมอันแรกนะคะ เราอาจจะใส่โฆษณานิดนึงนะ ว่าตัวนี้นะคะเป็นนะคะเมจิก พิมพ์ไปพร้อมๆกันเลยนะคะ นาโนนะคะ Sponge นะคะ เพราะเราก็กำลังจะสื่อว่าเรากำลังจะขายอะไรนะ หลังจากนั้นเลือกขนาดค่ะ แล้วก็วางได้เลยนะ วางกึ่งกลางนะคะ โอเคนะคะ เราก็ถ้าเราอยากให้อักษรตัวนี้เนี่ยไปถึงปลายคลิปพิมพ์ผิดแก้ไขสักครู่นะคะ ตรวจทานให้ดีด้วยนะนะคะ เราก็ลากให้มันยาวๆ ให้มัน balance นิดนึงนะ เราเลื่อนได้นะซ้ายและขวาและหน้าและหลังเนี่ยเลื่อนได้หมดเลยนะคะ ถ้าอยากเลื่อนอักษรให้ถูกต้องนะคะ เราจะต้องเลื่อนมุมล่างขวา มุมล่างขวานะคะ ปรับนิดนึงนะ ให้มันคงเส้นคงวานะคะ พอเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็มาพิมพ์ในส่วนอื่นๆนะคะ ถ้าเราต้องการที่จะขายสินค้าเนาะ แล้วก็เราก็ต้องบอกเขาถึงเรื่องในการเป็นตัวแทนนะคะ สิทธิ์รับตัวแทนนะ โอเค Magic Nano Sponge เราต้องการให้ไปสู่คลิปทางด้านหลัง เรากดนะคะ แล้วก็ปลายคลิป นะคะ กดถูก แปลว่าอักษรตัวนี้เนี่ยเขาก็จะยาวจนไปถึงปลายคลิปนะคะ ต่อมานะคะในส่วนที่เราจะต้องเพิ่มเติมเข้าไปก็คือเรื่องของข้อความนะคะ ก็พิมพ์เข้าไปนะคะ สนใจ เป็นตัวแทน จำหน่าย นะคะ เราก็วางในส่วนของตำแหน่งที่มันพอดีพอดี แล้วก็แบบลูกค้า เจอได้เลยนะไม่คลาดสายตานะคะ อย่าลืมนะให้ไปปลายคลิปนะคะ แล้วกดถูกนะคะ ข้อความต่อมานะคะ ก็จะเป็นส่วนของเบอร์โทรศัพท์นั่นเองนะ เบอร์โทรศัพท์ นะคะ ใส่เฉพาะตัวเลขพอนะ เพราะเขาจะได้เห็นชัดๆเนาะ ใส่เฉพาะเบอร์โทรนะคะ กดถูกนะคะ ปลายคลิปนะคะ อย่าลืมนะ ให้มันจบพร้อมๆกันนะ โอเคนะคะ ปลายคลิปนะ กดถูกนะคะ เราต้องการใส่อีกอย่างหนึ่งคือเป็นเรื่องของตัวของจุดเด่นของเขานะคะ เดี๋ยวขออนุญาตใส่เป็นรูปมอเตอร์ไซค์นะ ที่สุตัดไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวหาที่ตัดสักครู่นะ ตัวที่ตัดเรียบร้อยแล้ว ขอดูล่าสุดนิดนึงนะคะ เราก็จะใช้ในตัวตัดตัวของ PicsArt นะคะ ตัดแล้วนะคะ เห็นไหมคะ พื้นหลังก็จะไม่มีแล้ว เราก็มาวางใน position ที่ ดูสวยๆเราก็สามารถเคลื่อนไหว ได้นะ เคลื่อนไหวได้เลยนะคะ โอเคนะคะ เคลื่อนไหวได้เลยนะ อย่าลืมนะคะ กดถูกนะคะ แล้วก็ให้ปลายคลิป มอเตอร์ไซค์ก็จะเต้น
Your heart for takeaway.
เต้นไปจนสุดคลิปนะคะ เต้นไปจนสุดคลิปนะคะ อีกอย่างหนึ่งค่ะที่เราจะขาดไม่ได้คือเป็นในส่วนของรูปภาพนะคะ ที่เราจะต้องนำมาตัดฉากหลังก่อนนะคะ ทีนี้เนี่ยเดี๋ยวเราไปกันที่โปรแกรม PicsArt นะคะเราไปที่โปรแกรม PicsArt นะคะ เราก็จะไปตัดรูปกันนะคะ โอเค รูปจะเป็นงานที่ยังไม่ถูกการตัด เพราะฉะนั้นเนี่ยตัดง่ายๆมากเลยนะคะ ไปที่เครื่องมือ ลูกลวกใส่ไปที่เครื่องมือ ตัดรูปฟรีนะคะ ไปที่บุคคล ให้โปรแกรมคำนวณผลได้เลยค่ะ คำนวณเองได้แหละอัตโนมัติ คำนวณได้เลยนะคะ ตรงไหนที่มันดูแล้วแบบว่าไม่ smooth เราก็สามารถเติมได้นะกดถูกไปนะคะ บันทึกนะคะบันทึกนะ หลังจากนั้นกดไปเลยค่ะ เรียบร้อยกดบันทึกค่ะ ที่ InShot ให้เรากลับไปที่ InShot นะคะ กดบวกนะคะ ถูกตัดพื้นหลังมาเรียบร้อยแล้ว เห็นไหมคะ ง่ายนิดเดียวค่ะ ไม่ยากเลย ง่ายมากๆเลยนะคะ เป็นโปรแกรมนี้นะ ไปที่ปลายคลิปค่ะ เรียบร้อยเรามาดูกัน
Your heart for takeaway.
มาแล้วนะจ๊ะ มาแล้วนะจ๊ะ แต่ในส่วนของรูปภาพนะ เราอาจจะต้องไม่ให้มันเคลื่อนไหวไปเคลื่อนไหวมานะคะเรากด no นะ โอเค เรียบร้อยนะคะ หลังจากนั้นนะคะ กดถูกค่ะ กดบันทึกค่ะนะคะ1080นะคะ1080นะ โอเคนะคะ ตอนนี้กำลังบันทึกเรียบร้อยแล้วนะคะ สามารถนำไปใช้งานกับสื่อโซเชียลมีเดียต่างๆได้เลยนะ โอเคค่ะ ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ